เอาละครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับผม มาอยู่กับช่อง Tomนิต ก่อนอื่นก็ต้องกล่าวคำว่า ขอโทษขออภัยนะครับผมนะ เขาเด่นเขาวิ่งเนาะ แต่ว่า
อืมเว้า
สายลูด
เขาเสียงเขา
แล้วก็ตัวเจาะหลุดครับท่านนะ เราต้องขอโทษขออภัย มันไม่เจอกันเลย เจาะกะ บอกว่าขอพักศูนย์ไว้ก่อน โอ้โห ศูนย์มาอย่างเดียวเลยบาทนี้เนาะ ต้องขอโทษขออภัยจริงๆ สรุปว่าเราต้องจับคู่ศูนย์ไว้อย่างเดียวเลยนะ ไม่ต้องเว้นนะครับผมนะ โอเค รับรู้กันแล้ว ศูนย์นี่มา งวดเว้นงวดงวดแล้วก็ยิ่งยาวหา หางวดหกงวดนี่สุดยอดดีครับ ต่อไปเราต้องจับแต่ศูนย์ไว้อย่างเดียวแล้วครับผมนะ อันตรายมากถ้าเราไม่ต้องทิ้งศูนย์บอกแล้วครับ ฮานอยมันต้องมีศูนย์ ขอแค่เว้นเมื่อวานนี้มาสองน้อยวันนี้จะเป็นยังไงก็ไม่รู้ครับท่านต้อง ติดตามลุ้นกันต่อไป อาจจะมาช้ามากมากๆเลยครับ มาช้า เราก็ต้องขอโทษขออภัย ให้กดกระดิ่งไว้ครับ กดกระดิ่งกดติดตาม ไว้ เพราะว่ามันจะแจ้งเตือนไปอย่างท่านผู้ชมนะว่ามีการลงคลิปแล้วนะครับผมนะ เมื่อวานนี้ผลฮานอยพิเศษออก เมื่อวานมันมา ลาวสตาร์ บ่ายสามโมงสี่สิบห้าโอ้ย มันกับบ่ฮอดนะครับเพิ่งลงสาเนาะ พิเศษออก หนึ่งเก้าสามล่างออกหกเก้าครับ โอเค ไม่เจอกันเลย ปกติออกแปดสามศูนย์สายวิ่งเข้าแปดเนาะ ล่างออกเก้าสองครับ โอ้ ยอมรับความพ่ายแพ้ สายเจาะไม่เข้า สายลูดไม่เข้า เขาตัวเด่นยังเอาบ่ได้นะ เราเมื่อวานนี้เราพูดจับเจ็ดศูนย์นะเนาะ วีพูด ว่าเราไม่เอาศูนย์มันมาศูนย์ครับ วี ไอ พี ออกหกศูนย์เจ็ดนั่นแหละครับเนาะ ล่างออกสามสองโอเค สายเด่นเข้าเจาะไม่เข้า เหนื่อยใจ ตอนแรกว่าจะไม่ลงให้แล้ว ก็ลงไว้แล้วครับ อย่างน้อยเดือนนี้เราหลุดไปสองวันแล้วนะ สายเจาะสายลูด เมื่อวานนี้เป็นวันที่สอง นับสิบแปด สิบเก้านี่หลุดไปสองวันแล้วครับ มาวันนี้จะเป็นยังไงลุ้นกันต่อไปรับชมกันต่อไปกันแล้วกัน สายลูดสายวิ่งฟันธงไปที่หนึ่งครับ ลูดหนึ่งวิ่งหนึ่งฟันธงไปที่หนึ่งเราจะพูดคำว่าแม่นไม่ได้ เมื่อวานนี้อุตส่าห์ชมตัวเองซะหน่อย นะมันก็ มันก็เป็นอย่างนี้แหละมา ลูดหนึ่งวิ่งหนึ่งฟันธงไปที่หนึ่งสายลูดสายวิ่ง หนึ่งตัวเน้นครับตัวแดง ตัวเน้น หนึ่งสี่ หนึ่งแปด ตัวแดงตัวเน้นหนึ่งสี่ หนึ่งแปดครับ จัดไป หนึ่ง จับคู่ หนึ่งศูนย์ หนึ่งเจ็ด หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดจับคู่ครับหนึ่ง ลูดหนึ่งวิ่งหนึ่ง เป็นยังไงบอบลูกเหตุการณ์อีกแล้วครับ นะ จะมาแนวใด สายลูดสายวิ่งจัดไป มักบอเหมือนนี้ครับจัดไปครับสำหรับ สายลูดเนาะมา ตัวเด่นอีกตัวหนึ่งครับ ตัวเด่น แปด หนึ่งกับแปด เราขอตามแปดอีกสักครั้ง แปด จับคู่ครับ แปดศูนย์ แปดสี่ แปดเจ็ดครับ ทวน ทวนอีกครั้งวันนี้วันพระเนาะ วันพระนี่ชอบมีศูนย์เหมือนกันนะ เราก็ขอจับศูนย์ไว้ก่อน ทวนอีกครั้ง แปดจับคู่ แปดศูนย์แปดสี่แปดเจ็ด วันอาทิตย์หวยออกตัวใดบาทนี่ฮะ เข้าแล้วก็หยุด ขอให้เข้าไว้ก่อน แก้มือไม่รู้ว่าจะแก้สำเร็จหรือเปล่าก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีหนึ่งเนาะ มาช้าต้องขอโทษขออภัย จัดไปยังมักในแนวทางของ Tomนิตก็จัดไปผู้ใดพอมีทุนก็อย่าลืมทำบุญทำทาน ได้แล้วก็ต้องทำบุญนะครับ มา ไปต่อกันเลยสำหรับ ตัวกันครับ สี่ศูนย์ สี่เจ็ด อะไร เจ็ดศูนย์ครับ ตัวกัน สี่ศูนย์ สี่เจ็ด เจ็ดศูนย์ สิบตัวเจาะ สายลูด ฟันธงวัดดวงสายเจาะจัดไปสิบตัว เป็นสายหยังมือนี่ครับสายลูดสายวิ่งสายเด่น ถ้าจะจับศูนย์เมื่อวานแล้วก็เข้าเจ็ดศูนย์แล้วแหละเนาะโอ้พอได้จับศูนย์ไว้เสียดาย มา จับสามตัวครับ รอลุ้น สามตัวกันอีกนานๆมันจะโผล่มาที่หนึ่งนะสามตัวตรงๆสามตัวโต๊ด มันก็น่าจะ มันก็น่าจะมาได้แล้วนะมันนานแล้วนะมาจับสามตัว ศูนย์หนึ่งสี่ หนึ่งหนึ่งสี่ เก้าหนึ่งสี่ แล้วก็อีกตัวครับ เก้าหนึ่งแปด โอเค สิบตัวเจาะกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดแชร์ กดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ ก็มีต้องมีเขาไม่หลุดนะครับถามผู้ใดได้เบิ่งอาจารย์ท่านอื่นก็คือกัน มีเขาไม่หลุดมาสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ ที่มารับชมขอให้มีความสุขหลายๆรวยๆเฮงๆครับ